สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเลยครับผมร้านปั๊มซ่าคาร์เซ็นเตอร์สะพานใหม่นะครับพหลโยธิน52นะครับผมวันนี้แดดร้อนๆนะครับ เป้งๆเลยจ้าออกแบบใหม่ทั้งคันนะครับผมสำหรับ Chevrolet Optra นะครับผม Chevrolet Optra นะครับผมตัวนี้ปกติจะมีเป็นซีดาน4ประตูนะครับ ตัวนี้เป็นแวนนะจ๊ะ ดูไกลๆครับนี่คือแวนนะครับ4ประตูแวนนะครับผมติดตั้งเต็มคันนะครับผมออกแบบใหม่ เข้ารูปมากขึ้นนะครับผมวันนี้ปั๊มพามาพบ กับด้านหลังก่อนเลยนะจ๊ะเบื่อแล้วด้านหน้าเอาด้านหลังก่อนเลยนะจ๊ะเอาครับเปิดมาเลยครับ ลูกค้านะครับผมพี่หนึ่งนะครับเจ้าของรถนะครับผมจากมีนบุรีนะครับขับรถเข้ามานะครับสั่งจองเนื้องานสีเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตัดเย็บเอาไว้ก่อนนะครับก็จะมาออกแบบเข้ารูปมากขึ้นที่ร้านนะครับผมโอเคนี่คือด้านหลังนะครับเห็นกันไหมเอ่ยเห็นเนาะโอเค นี่คือด้านหลังนะครับของแวนนะครับนี่คือชิ้นงานเต็มๆที่ออกแบบใหม่เนื่องจากว่าด้านล่างเขาติดแก๊สมานะครับปั๊มก็ออกแบบเข้ารูปเข้าใหม่นะครับนี่คือไฟเบอร์กลาสนะจ๊ะตรงนี้ปิดไม่ได้นะจ๊ะถ้าปิดปุ๊บมันจะเด้งนะจ๊ะนี่ไฟเบอร์กลาสนะครับเราจะปิดแค่ตัวเนื้อพรมแควกๆได้ได้ยินไหมครับ นะครับติดตั้งกับเนื้อพรมนะครับ มุดเข้าไปด้านในเลยนะครับดูดีๆนะครับนี่คือพรมยางลายลูกศรหรือเรียกว่าลายธนูนะครับสีน้ำตาลโอวัลตินตัดขอบสีน้ำตาลไหมนะจ๊ะ เข้ารูปเข้ามุมกันแบบนี้เลยนะครับผม นี่คือส่วนของด้านหลัง Chevrolet Optra นะครับผมแวนนะครับมาดูด้านในกันนะครับผมพาจากข้างหลังไปด้านหน้านะครับมาดูครับนะเสร็จแล้วนะครับออกแบบใหม่นะครับปากกายังอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ้ออีกอย่างนึงนะครับลูกค้าถามเสมอว่า นี่คือบ้าน ไม่ใช่ร้านผมใช่ครับนี่คือบ้านครับผมตอบตามตรงนี่คือบ้านผมผมใช้บ้านเป็นโรงงานในการตัดเย็บนะครับผม ไม่ได้มีหน้าร้านติดถนนใหญ่หรือห้างใหญ่โตครับใช้บ้านๆเนี่ยครับ12 ปีแล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเข้ามาดูเนื้องานที่บ้านได้เลยครับผมถ้าคุณไม่รีบคุณนั่งรอเลยครับผมตัดเย็บให้เลยนะครับ ก็จะมี4ชั่วโมง7ชั่วโมง12ชั่วโมงก็แล้วแต่รถคุณว่ายากง่ายแค่ไหนนั่งรอเลยครับอยากรู้ ว่าจริงไหมถ้าคุณ เอาง่ายเอาสะดวกก็ Lazada ครับ Shopee ครับ ซื้อมาแล้วก็ไม่เข้ารูปไม่สวยคืนเงินกับใครครับ เคลมกับใครครับก็ไม่ได้นะครับผมบ่นไปก็เท่านั้นครับเพราะว่าช่วงนี้เจอลูกค้าปวดหัวมากๆครับ แต่ละคนทำรถเก่าต้องทำใจครับรถเก่าไม่ว่าครับคนขับเก่ากว่ารถอีกบางทีไม่เข้าใจอะไรง่ายๆปวดหัวครับ อ่ะมาต่อครับผมวันนี้ผมอาจจะบ่นบ้างนะครับลงคลิปบ้างบ่นบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันเยอะมากครับช่วงนี้ร้านอื่นไม่ทำรถเก่าร้านผมทำรถเก่าพอทำรถเก่าปุ๊บลูกค้าก็ไม่เข้าใจ แล้วก็กลัวโดนโกงอีก ผมก็บอกว่าถ้ากลัวโดนโกงดูโปรไฟล์ มีหน้าร้านเข้ามาคุยสิหน้าร้านโทรมาสิ inbox มาสิ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บอย่างเงี้ยผมถามว่า ผมจะโกงโดยการที่ผมตอบคำถามช้าๆไม่มีโปรไฟล์ไม่มีอะไรให้ดูเลยเหรอมันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับอ่ะเข้าเรื่องครับ นี่คือ OPTRA ภายในห้องโดยสาร2แถวนี่คือแถวที่2นะครับดูมือผมนะครับ กันส้นเท้าหางปลาประตูขวายาวถึงประตูซ้ายนะครับผมด้านซ้ายมุดเข้าไปถึง เบาะด้านซ้ายเผากลาง ขวามุดเข้าไปใต้เบาะคนขับ มีกาบข้างประตูทั้ง4บานดูมือผมนะครับกาบข้างประตูนะครับทั้ง4บาน รถรุ่นไหนมีกาบข้างเราทำกาบข้างรถรุ่นไหนไม่มีกาบข้างเป็นไฟเบอร์ทำไม่ได้นะครับผมฟังคลิปให้จบดูให้ดี นะครับ อ่ะมาดูกันครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมือสั่นบ้างอะไรบ้างนะครับร้อนเหนื่อยครับ นะครับ ส่วนคนขับครับผม เสร็จแล้วนะครับ กาบข้างเหมือนเดิมนะครับผม กาบข้างพักเท้ามีอยู่แล้วเว้าให้นะครับผมมุดเข้าไปถึงก้านคอพวงมาลัยด้านบนนะครับงงก้านคอพวงมาลัยคืออะไรนี่คือพวงมาลัยพวงมาลัยจะมีก้านคอเข้าไปข้างในนะครับมุดเข้าไปอย่างนี้นะครับดูอย่างนี้อย่างงงขับรถต้องรู้ครับ กาบข้างนะครับใช้บันได นะครับกาบข้างก็คือกาบข้างประตูชายบันไดคุณมีประตูกี่บานนะคือกาบข้างนะครับติดตั้งได้เพราะว่ามีเนื้อพรมอย่างนี้ดีไหมครับ เราก็ติดตั้งได้อันไหนเป็นไฟเบอร์แบบนี้ติดตั้งไม่ได้นะครับนี่คนขับนะครับผม วันนี้อาจจะดูกวนๆพูดจาไม่ค่อยเพราะ ก็ ร้านผมบ้านๆครับแต่ว่าฝีมือไม่บ้านนะครับ12 ปีแล้วถามลูกค้าเก่าๆได้ครับ มาต่อครับนี่คือหลังซ้ายนะครับ มุดเข้าไปข้างในเลยนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยพรมยางลายลูกศรหนา8 มิลลิเมตรนะครับผมสั่งได้ทุกรุ่นทุกสีทุกแบบทุกยี่ห้อเหมือนกันนะครับผม รถเก๋ง SUV MPV มีหมดนะครับ เลื่อนไปจ้ะ เนี่ยครับมุดเข้าไปถึงเก๊ะเปิดของนี่คือเก๊ะเปิดของนะครับมุดเข้าไปข้างในนะครับ กาบข้าง คอนโซลเกียร์นะครับมีให้ด้วยซ้ายขวานะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือผลงานของร้านปั๊มซ่าคาร์เซ็นเตอร์สะพานใหม่พหลโยธิน52นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามมา12 ปีนะครับ เราก็ยังผลิตผลงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถรุ่นเก่านะครับ ขอเวลาในการออกแบบนะครับไม่ใช่ว่ามาเช้าแล้วก็จะเอาเลยมาช้าก็จะรอบางทีมันก็ทำไม่ไหวครับมันกดดันนะครับผมนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านปั๊มซ่าคาร์เซ็นเตอร์นะครับพรม 6D ก็มีนะครับผม พรมยางก็มีนะครับ ขอบคุณแม่ยานางขอบคุณพี่หนึ่งขอบคุณเจ้าของรถนะครับที่นำรถสวยๆ Optra แวนนะครับ Chevrolet มาให้ปั๊มติดตั้งที่บ้านนะครับผมมีหมดนะครับลายกระดุมลายลูกศรลายสีน้ำตาลตัดนี่คือพรม 6D VP เกตพรีเมียมนะครับเลือกสีที่ร้านได้เลยนะครับผมไม่มีคิวตัดเย็บเลยถ้ามีคิวรอตามคิวจ้ะทุกคนมีตังพร้อมโอนพร้อม จัดส่งไปรษณีย์ไทย EMS เท่านั้นนะจ๊ะอ้อสุดท้ายท้ายสุดครับผมท้ายของคลิปแล้วลูกค้าถามว่าทำไมต้องโอนก่อนผมถามว่า เนื้องานผมเนี่ยมีให้เลือกเนี่ยมากมายหลายสีเนี่ยนี่ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับผมใส่ถุงไว้อย่างดีเลยนี่คือแบบนี่คือสีที่เลือกได้ 6D VP เกตพรีเมียมผมถามว่าถ้าคุณรถสมมติว่าคุณเป็น Civic นะครับตัวใหม่ล่าสุดคุณสั่งสีแดงแจ๊สอย่างเงี้ยแล้วคุณไม่โอนเงินก่อนนะครับคุณให้ผมส่งเลยแล้วคุณบอกคุณไม่เอาแล้วตีกลับมาผมถามว่าสีแดงเนี้ยใครจะซื้อผม นะครับใครจะซื้อผมเพราะว่าความชอบไม่เหมือนกันคนชอบสีแดงก็มีคนไม่ชอบสีแดงก็เยอะนะครับผมถึงบอกเลยว่าร้านอื่นไม่รู้ร้านผมคือโอนก่อน 100% พร้อมจัดส่งหมายความว่าโอนเต็มจำนวนตามที่คุยไว้มีค่าจัดส่งแล้วแต่รุ่นรถนะครับแล้วก็ดีลในการจัดส่งวันไหนวันนั้นครับเข้าไปดูโปรไฟล์ Facebook ผมก่อนแฟนเพจผมก่อนได้เลยนะครับฝากไปด้วยครับผม 6DVP เกิดพี่แนนปั๊มร้านปั๊มซ่าคาร์เซ็นเตอร์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ